ก๊อฟครับ
ครับ
การจำนองมีข้อดีและข้อเสียต่างกันยังไงอะ
โอ้ยการจำนองอ่ะข้อดีเยอะแยะข้อเสียนิดเดียว สวัสดีครับผมก๊อฟคนขายบ้านครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มสืบคนขายบ้านครับ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องของโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้านช่องที่จะมาพูดคุยเมาส์มอยบอกเล่าถามตอบกันแบบ
ไม่มีกั๊ก
ไม่มีกั๊ก ที่ถามว่าตัวจำนองเนาะมี ข้อดีข้อเสียยังไงเนาะเราก็เคยพูดถึงตัวขายฝากไปละครั้งหนึ่งเนาะ ตัวจำนองเนี่ยต้องบอกว่าข้อดีอะเยอะมาก ข้อดีเยอะยังไงหนึ่งก็คือ ลูกค้ามีระยะเวลาในการผ่อนชำระสูงจริงๆสูงสุดได้ถึงระดับสามสิบปีเลย
สามสิบปีเลย
ใช่แต่ว่าต้องดูจริงๆนะว่าเพราะว่าบางนายทุนอ่ะเขาก็จดแค่ปีเดียวให้ บางนายทุนก็จดให้เป็นสิบปีและตามกฎหมายตัวจำนองคุณไม่สามารถเรียกเก็บค่าบริการรายปีได้
อืม
เพราะว่ามันไม่มีค่าต่อสัญญา ฉะนั้นน่ะก็ต้องบอกว่าข้อดีค่อนข้างเยอะแต่ว่าทุกอย่างอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ต้องด้วยตัวกฎหมายอ่ะมันมันเอื้อไปทางที่นายทุนทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับระเบียบการที่นายทุนเขา เขาแจ้งกับเราด้วยนี่ก็ต้องศึกษาดีๆถามเยอะๆนะครับและที่สำคัญคือจำนองสมมติว่าเราผิดนัดอ่ะ บางทีเราลืม
อืม
เอาผมยกตัวอย่างนี้สมมุติว่า ขออนุญาตนะครับพี่
ครับ
สมมุติว่าพี่สืบมาจำนอง พี่สืบตาย
โอ้โหครับ
แล้วพี่สืบไม่ได้ชำระเนี่ยโนติสจะถูกพี่สืบแอบมาจำนองไม่บอกใคร พี่สืบไม่ได้ชำระโนติสมันจะวิ่งมาที่บ้าน
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดขายฝากเนี่ย พี่สืบ ตาย คนเขาไม่รู้หมดปุ๊บเขาวิ่งเข้ามายึดที่บ้านตกใจหมดเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดตัวโนติสวิ่งมาที่บ้านอ้าวที่บ้านก็จะแบบรีบ
ชำระต่อได้อะไรอย่างนี้ได้เนาะ
อ่าเข้ามาคุยว่าต้องจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผม
อ๋ออ๋อ
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตัวจำนองมันค่อนข้างที่จะดีกว่าถ้า
safety กับลูกค้ามากกว่าเนาะ
ถูกต้องและตัวจำนองเวลาที่เราผิดชำระครับคือเรายังไม่ได้โดนยึดทันที อ่าเราต้องเรื่องมันจะถูกเดินเดินไปสู่ชั้นศาลและขายผ่านกรมบังคับคดี
อืม
ไม่เหมือนการขายฝากขายฝากโดนยึดร้อยเปอร์เซ็นต์สมมติว่าพี่สืบจะอ่าขายฝากอยู่ห้าแสนพี่สืบโดนยึดที่ห้าแสนพี่สืบไปต่อไม่ได้ เพราะการที่พี่สืบจะย้ายจากบ้านหลังหนึ่งไปบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นจำนองสมมติว่าพี่จำนองพี่สืบจำนองอยู่สามแสนเพราะจำนองจะได้น้อยกว่าเนาะ
ใช่ อืม
พอพี่ไปไปไปโดนฟ้องโดนนู่นนี่ไปถึงกรมบังคับคดีอาจจะขายได้เจ็ดแสนก็ยังเหลืออีกสี่แสนมาตั้งตัว
อ๋อ
นายทุนเขามีสิทธิ์ได้แค่สามแสนซึ่งเป็นรายได้ที่เขาพึงจะได้เท่านั้นเอง เป็นเงินที่เขาพึงจะได้ใช่ ฉะนั้นตัวจำนองเซฟกว่าแน่นอนแล้วก็ ค่าดำเนินการก็ถูก ค่าดำเนินการของตัวจำนองนะครับอ่าค่าจดจำนองเนี่ยมันอยู่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนค่าขายฝากที่มัน โดนเท่ากับค่าโอนเลย
อืม
ถูกมากๆผมว่าพี่สืบทำล้านหนึ่งค่าจดจำนองแค่หมื่นเดียวแต่ถ้าเป็นขายฝากอาจจะโดนระดับ เจ็ดหมื่นถึงแสนกว่าบาทสองแสนก็มีขึ้นอยู่กับมูลค่าของทรัพย์สินของพี่ด้วย
เงินหายไปเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วข้อเสียล่ะมีไหม
ข้อเสียของการจำนองต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับด้วยที่ผมเกริ่นๆไปว่า ตัวในทุนอ่ะกฎหมายมันเอื้อไปกับนายทุน สมมุติว่านายทุนเราขาดสภาพคล่อง เขาสามารถบังคับให้ยกเลิกสัญญาจำนองระหว่างทางได้ด้วย ถือว่าไม่ผิดกฎหมายครับเราก็มีหน้าที่ต้องไปโยกย้ายถ่ายเทหรือไม่ก็ไปไถ่ถอน ซึ่งมันก็เหนื่อยอันนี้ก็แนะนำให้หาในทุนที่ ที่เขาทำธุรกิจชัดเจนทำธุรกิจด้านนี้ชัดเจนอ่าไม่ดึงเงินกลับง่ายๆนึกภาพออกใช่ไหมครับ
อืม นึกภาพออกครับก็หาคือนายทุนที่มั่นคงสักหน่อยอะนะเหมือนจะฝากเงินธนาคารก็หาธนาคารที่
อ่า ใช่
มั่นคงสักนิดนึง
ใช่
อืม
แล้วก็จะบอกว่าอย่างเช่นบ้านที่เราติดจำนองกับธนาคารเดี๋ยวเราเราไปกู้กู้ธนาคารเนาะกู้ซื้อบ้านกู้ธนาคารเราติดจำนองกับธนาคารธนาคารล้มอ่ะเราก็บรรลัยเหมือนกันนะ
ใช่
เราบอกอย่างนี้แต่ว่าธนาคารเขาจะเข้มแข็งกว่ากลุ่มในกลุ่มในทุนก็จะมีทั้งที่ยังเข้มที่เข้มแข็งแล้วและที่กำลังเข้มแข็งที่สำคัญคือเลือกให้ดีครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบความรู้เกี่ยวกับงานจำนองขายฝากนะครับก็สามารถติดตามเราได้ที่เพจโฉนดแลกเงินกับไทยซีโลนบายคนขายบ้านช่อง YouTube โฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน
และช่อง TikTok โฉนดแลกเงินครับ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ